เหมือนเออเหมือนช็อกโกแลตมันก็คือช็อกโก้ใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่ milky butter
อ๋อเออว่าแล้วทำไมมันเหมือนเนย แค่มีเนยผสมด้วยอ๋อ
ไม่รู้ไม่ผิด
อ่าไม่รู้ไม่ผิดแต่ดูโง่หน่อย อ่ะย้ำนะคะอ่ะเมื่อกี้เราอาจจะแบบเออมัวแต่ผสมกันไปมาว่าใครจะกินอะไรนะคะสกอตร้อยนะคะสกอตร้อยซุปไก่สกัดสูตรร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะดื่มกันได้ทุกคนเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้พี่เจนนี่กับพี่ไบร์ทนะคะเลือกดื่มนี่พี่เจนนี่เลือกดื่มสกอตคิสซุปไก่สกัดสูตรผสมนมรสช็อกโกแลตนะคะส่วนพี่ไบร์ทเลือกเป็น
ครับผม สกอตคิดนะครับซุปไก่สกัดอ่า
ช็อกโก้นั่นเองใช่ไหม
ไม่ใช่กลิ่น milky butter ครับผมผมจะพูดโดน
อ่า milky butter
milky butter ตลอดเลยจริงๆเป็นกลิ่น milky butter
นี่ นี่นะจ๊ะ
Cheers ครับ 乾杯 ไปคนเก่าเลย
อืม พอมันชนแล้วฉันไม่คิดถึงสกอตเลย อืม นิดหน่อย นิดหน่อยมา รักกล้องฉันต้องรักกล้องกินเร็วจัง